ทีนี้มาคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ Content Creator ของ The Standard นะคะ อยู่ที่ภูเก็ตแลนด์ไปเรียบร้อยนะคะ คุณพลวุฒิสงสกุลนะคะ รายงานพิเศษนะคะ ว่าเอ๊ะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
พลวุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เฟิร์นพี่วิทย์ครับ
อ่าพลวุฒิไปอยู่ที่นั่นแล้วตอนนี้บรรยากาศผู้ประกอบการการเตรียมความพร้อมก็ดีความคาดหวังของเขาที่จะมีต่อเรื่องการเดินหน้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วันนี้ก็ดีเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับต้องบอกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย สำหรับผู้ประกอบการระดับทั่วๆไปเนี่ยเขาอาจจะตื่นตัวแล้วก็ดีใจกับ การเปิดประเทศการเปิดเปิดจังหวัดของเขานะฮะแต่ว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยทางพวกเขาก็รู้ตัวครับแล้วก็ยอมรับว่า
ค่ะ
เขาอาจจะยังไม่ได้รับผลประโยชน์ตอนนี้โดยตรงเพราะว่าเขารู้ดีว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเป็นการนำร่องนักท่องเที่ยว
อืม
กลุ่มไม่ใหญ่มาก
อืม
ที่จะเริ่มเข้ามาที่ภูเก็ตนะครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อานิสงส์เนี่ยก็จะได้กับกลุ่มผู้ประกอบการที่พร้อมโดยเฉพาะผู้ประผู้ประกอบการโรงแรมที่มีความพร้อมที่จะ เปิดโรงแรมตอนนี้เพราะว่าโรงแรมเนี่ยเวลาเปิดผู้ประกอบการเขาบอกว่า ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบปิดไปตั้งปีสามเดือนแล้วจะเปิดได้เลยจะต้อง
อืม
อืมอืม
renovate จะต้องใช้เงินทุนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่พร้อมก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมห้าดาว
อืม
กลุ่มคนที่มีเงินทุนอยู่แล้วส่วนร้านประกอบการอื่นๆเนี่ยเขาก็เขาก็เข้าใจดีว่าต้องรอแต่ว่าลุ้นได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
high season คือตุลาคม
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้เขาเริ่มมีความหวังมีแสงสว่างในปลายอุโมงค์ปิดมาตั้งปีสาม
อืม
เดือน ทีนี้คุณพลวุฒิ
ใช่ครับ
มองแล้วเนี่ยในส่วนของกฎหมายเนาะที่เป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เอง
อืม
หนึ่งวันก่อนเปิดจริง ตรงนี้มีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผมเมื่อวานผมตรวจสอบไปที่ท่านประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตคุณธนูศักดิ์พึ่งเดชก็
อืม
เห็นข่าวลงก็ร้อนใจก็รีบไปถามเขาก็ จริงๆก็ต้องยอมรับว่า ทั้งภาครัฐไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือว่าส่วนท้องถิ่นที่ภูเก็ตเนี่ยก็ปฏิเสธข่าวการยกเลิกเที่ยวบิน
อืม
แต่ว่าอย่างนี้ครับพี่เฟิร์น
อืม
จุดมุ่งจุดเขาเรียกว่า เป้าเป้าหมายปลายทางของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการประกาศ ที่ล่าช้าเนี่ย ส่งผลให้ยอดนักท่องเที่ยวที่ booking มาเนี่ยลดลงจริงครับ
อืม
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ที่อาจจะไม่ค่อยตรงกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงจริงเพราะว่าพอประกาศกติกาที่จะเข้าภูเก็ตออกมาช้าเนี่ยคนที่เขา booking ไว้เขาเห็นกติกาเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ใช่กับไลฟ์สไตล์เขาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะทางทางผู้ประกอบการเขาก็ชี้แจงแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เลยลดลงครับ
อือฮะ
แล้วก็แต่ว่าทางทาง ทางผู้ประกอบการภูเก็ตเขาเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่า เขาเนี่ยหลักการเขาคือเขาเปิดภูเก็ตแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าเพราะว่า เขาอยากที่ที่จะให้นักท่องเที่ยวค่อยๆทยอยมา
อืม
เพราะว่าถึงมาเยอะก็รับไม่ได้ครับ
อืม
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 เพราะว่า capacity ของภูเก็ตเนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเกาะ
อืม
โหค่ะ
หมายถึงโรงแรมเนี่ยนะครับพี่
อ่าฮะ
เพราะว่าปิดกันไปปีสามเดือนเนี่ยก็ก็ก็เจ็บกันไปหลายคน เหลือแค่ประมาณ สามหมื่น ห้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ต่อให้แบบมากันแบบเยอะจริงๆเนี่ยก็รับไม่ได้
อ๋อ
การทยอยมาเนี่ยก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
แล้วก็ถ้าตัวเลขที่ททท.ให้กับทางผู้ผู้ประกอบการภูเก็ตเนี่ย ททท.ให้ไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ในสามเดือน
อ่าเป็นไปได้ไหมคะ
เฉลี่ย ทางผู้ผู้ประกอบการเขาบอกว่าถ้าปลอดภัยไม่ติดเชื้อไม่ปิด เขามั่นใจว่าเกินครับ
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะออฟครับทีนี้ขอถามเพิ่มเติมออฟน่าจะได้คุยกับผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมก็ดีบาร์ก็ดีร้านอาหารก็ดีในพื้นที่สิ่งที่เขาอยากได้เพิ่มเติมจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนคลายกฎระเบียบมาตรการต่างๆเขาอยากได้อะไรเพิ่มเติมทำให้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เดินหน้าได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับเขาอันดับแรกเขากังวลเรื่องของการลักลอบทะลักของแรงงานต่างด้าว
อืม
ครับเพราะว่าพอมีข่าวว่าภูเก็ตเปิดเกาะเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าที่นี่เริ่มมีชีวิตชีวามีกิจกรรมมีงานได้ทำเขากลัวการลักลอบเข้ามาผ่านด่านของทางน้ำหรือว่าทางบกอะครับไม่ใช่ทางอากาศที่
อืม
อืม
เป็นนักท่องเที่ยวที่มีการตรวจที่ชัดเจนอันนี้เขาก็กังวลในท้องที่เพราะว่าเขากลัวว่าถ้ารันไปแล้วแล้วมันปิดอีกรอบเนี่ยบางทีตรงจังหวะลงทุนกำลังจะ
สะดุดอืม
อืม
เตรียมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะทยอยมาในล็อตต่อๆไปโดยเฉพาะตุลาคมที่เป็น high season เนี่ยแล้วมาปิดก่อนเนี่ยโอ้คราวนี้เจ๊งอีกทีหนึ่ง
ไม่ไหว
น่าจะแบบหนักแน่นอน
อืม
อืมฮึ
อีกอันหนึ่งที่เขาเรียกร้องไปถึงรัฐบาลตรงกันก็คือว่าเขาอยากให้รัฐบาลเนี่ยออกมาตรการพิเศษเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อครับเพราะว่า
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
แม้จะมีคำว่ามาตรการพิเศษแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยพิเศษมากนักหมายถึงยังเข้าไม่ค่อยถึงนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ภูเก็ตอาจจะเป็นพื้นที่พิเศษที่เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วแล้วก็มีแผนที่จะค่อยๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆจนเยอะขึ้นในช่วงไฮซีซั่น
อืมฮึ
แต่ว่าพวกเขายังไม่ค่อยพร้อมหมายถึงตัวนักธุรกิจเนี่ยก็ยังไม่มีเงินทุนยัง
อ่
อืม
เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนที่จะเอามารีโนเวทเอามารองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในอนาคตนะฮะก็เลยอยากให้มีตรงนี้มาช่วย
า ค่ะ ค่ะอย่างตัว capacity ที่เขาบอกว่าเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะไม่แน่ใจว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเนี่ยคือปิดกิจการชั่วคราวหรือถาวรมากน้อยแค่ไหนมีตัวเลขตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ส่วนสินเชื่อที่ต้องการเนี่ยจะไปช่วยธุรกิจประเภทไหนเช่นเล็กกลางโรงแรมร้านอาหารผับบาร์ยังไงบ้างคะ
อืม
ทางประธานหอการค้าท่านก็ไม่ได้
ลงรายละเอียด
ชัดเจนว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายไปปิดหรือว่าชั่วคราวแต่ว่าท่านพูดในภาพรวมว่าเหมือนเหมือนจากเดิมถ้ากลมๆว่ามีแสนตอนนี้เปิดได้ สองหมื่น แสนห้อง
อืม ค่ะ
พูดถึงในแง่โรงแรมนะฮะ
อ่าฮะ
ก็คิดว่าที่หายไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือไม่มีทุนที่จะมารีโนเวทเปิดก็ต้องปิดไว้ก่อน
อืมอืม
ไอ้ที่หายตายจากไปแบบถาวรอาจจะอาจจะยังไม่เยอะมากในภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับเงินทุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากจะให้ไปที่คนที่เป็นผู้ประกอบการโรงแรมเพราะว่าถือเป็น
อ่า
ที่รองรับของนักท่องเที่ยวที่ booking ไว้ครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าท่องเที่ยวแบบอยากมามากๆจริงๆภูเก็ตจุดติดขึ้นมาจริงๆแต่ว่ายอดจอง booking เนี่ยมันต้อง relate กับโรงแรมและโรงแรมก็ต้องได้รับมาตรฐาน
อืม
จากทททด้วยใช่ไหมครับมันก็ต้องแบบสัมพันธ์กันถ้าเขาอยากมาแต่ว่าปลายทางไม่มีที่พักเนี่ยสุดท้ายนักท่องเที่ยวมันก็จะอั้นอยู่ดีครับ
ค่ะ อ่า
ก็จะไม่โตตามที่ควรจะเป็น
อือหือ
ครับออฟครับในเรื่องของมาตรการสาธารณสุขนะครับอย่างกรณีออฟเดินทางข้ามพื้นที่เข้าไปที่ภูเก็ตเนี่ยมองเรื่องของเรื่องของจุดคัดกรองก็ดีจุดต่างๆก็ดีมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนเพราะผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็บอกก็อยากจะเดินทางไปเที่ยวเหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ถือว่ามีมาตรฐานนะครับแล้วก็ต้องลงทะเบียนครับพี่วิทย์
อืม
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ภูเก็ตแต่ว่าถ้าใครลืมอย่างผมเนี่ยก็ลืมเหมือนกันก็สามารถที่จะมาสแกน คิว อาร์ Code มาลงทะเบียนที่ก่อนที่จะเข้าไปในสนามบินของภูเก็ตได้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกด้วย
อืม
สำหรับคนที่อาจจะใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็นอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าบริการน่ารักแบบสไตล์นักสไตล์เมืองท่องเที่ยวเลย
ค่ะ
ครับ
ก็ welcome
ไม่ไม่ ครับถ้าเป็นคนไทยไม่ซับซ้อนฮะแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างชาติเนี่ยก็อาจจะต้องใช้กติกาตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งอาจจะเยอะกว่า
อืม
อืม ค่ะ ทีนี้จำนวนวันเนาะที่ตอนแรก เจ็ด วันเป็น สิบสี่ วันกับการสวอปสามรอบเนี่ยนะคะไม่แน่ใจว่าประเด็นนี้เป็น
อืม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 
เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเองอาจจะเลือกที่อื่นที่ไม่ใช่ภูเก็ตหรือเปล่าเรามีการคุยกับผู้ประกอบการส่วนนี้ด้วยไหมคะ
ครับผู้ประกอบผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็ยอมรับ
อืม
ว่าเป็นส่วนทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยตัดสินใจอาจจะไม่มาแล้วเพราะว่าเขาบอกว่ายอด
อืม
Booking ตอนที่ภูเก็ตตอนที่ survey ว่าภูเก็ตจะเปิดเป็น sandbox เนี่ยยอดเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเข้ามาแล้วทำอะไรได้บ้าง
รายละเอียด
อ่าฮะโอเค
ทำอะไรไม่ได้บ้างแต่พอกติกามันชัดขึ้นมาอาจจะชัดแบบก่อนเปิดวันเดียวเนี่ยนะฮะ
last minute ค่ะ
ก็ ก็เลยรู้สึกว่าบางหลายคนเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะมา
อืม
อันนี้มีผลจริงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยเหมือนปรัชญาหรือว่าหลักการในการทำ sandbox เขาในช่วงหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวัง
อืมอืม
คนมาเยอะครับ
อืม ค่ะ
เขาคาดหวังระบบที่จะ run ไปได้เขาคาดหวังความปลอดภัยความค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าจริงๆแล้วเขาหวังจริงๆเนี่ยคือตุลาคม
อืม
ที่จะเป็นช่วง high season ของเขาครับ
อือหือ
นะ
ค่ะแล้วแล้วออฟ
ชัดเจนเนาะอืม
ออฟอยู่กี่วันคะ
ออฟอยู่น่าจะถึงวันอาทิตย์ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะใครที่สนใจก็เดี๋ยวอ๋อจะไปคุยกับใครบ้างอ่ะเผื่อคุณผู้ชมอยากรู้จะได้ติดตาม The Standard ด้วยนะคะว่าเราจะมีเอ่อไปพูดคุยสอบถามในส่วนไหนบ้าง
ก็จะหลักๆเนี่ยจะมีประมาณสามส่วนครับพี่เฟิร์นก็คือ
อืม
วันนี้เนี่ย พระเอกอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามาเปิด
อืม
มาดูภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในวันที่หนึ่งเลย
อ่า
แล้วก็ก็จะคุยกับนักธุรกิจนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของภูเก็ตนะฮะคุณภูมิกิจรักแต่งาม
ค่ะ
ว่า ในฐานะที่เป็นคนผลักดันภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เลยเนี่ย มันติดขัดอะไรหรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้รัฐเนี่ยช่วยทำให้
อืม
มันสามารถที่จะสมบูรณ์มากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงผู้ประกอบการรายย่อยอะครับที่ อาจจะไม่ใช่โรงแรมห้าดาวอาจจะไม่ใช่โรงแรมเชนใหญ่ๆเขาเขารู้สึกยังไงหรือว่าเขาคาดหวังเขาอยากได้อะไรจาก
อ่าฮะ ค่ะ
จากรัฐบาลครับ
อืมออฟขออนุญาตถามก่อนที่จะจากกันไป
ครับพี่
ภูเก็ตได้ข่าวว่าเป็นพื้นที่ที่มีการฉีดวัคซีนกันค่อนข้างเยอะละ
อืม
ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรมากน้อยขนาดไหนครับมากน้อยเพียงพอที่จะทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่า
ครับ
หากมีความเสี่ยงเขาสามารถดูแลกันตัวกันเองได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
คนภูเก็ตฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เข็มแรกนะฮะ
แล้วก็ ครับผมเข็มที่สองนี่ก็ เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้ๆแล้ว
โอเค
แต่
อืม
อืม
ว่าในภูเก็ตก็ยัง ต้องใส่หน้ากากอนามัยผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้อบังคับหรือว่าเป็นลักษณะ
อืมอืม
อ่าลักษณะนิสัยของคนภูเก็ตที่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดเวลาผมตอนแรกผมคิดว่าอาจจะยังไม่ต้องใส่ในบางที่ด้วยซ้ำแต่ว่าเออเขาก็ใส่กันหมดเลย
อืม อืม ครับ
อ่า
ก็ความความมั่นใจของคนที่เนี่ยเขารู้สึกว่า อย่างน้อยนะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย อาจจะยังไม่ได้รับ เงินจากนักท่องเที่ยวมาถึงพวกผู้ประกอบการรายเล็กโดยตรงแต่ว่า
อืม ค่ะ
เขาได้ฉีดวัคซีนก่อนนี่คือข้อดีของคนภูเก็ตที่เขารู้สึกว่าเขายอมรับได้แล้วก็
อ่าฮะ
อืม
เขารู้สึกว่าถ้าเปิดแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆให้มันดำเนินต่อไปแบบไม่ได้เข้ามาทีเดียวเนี่ยแล้วการติดเชื้อการระบาดในภูเก็ตเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างเนี่ยพวกเขาพวกเขา
ครับ
happy มาก
อืม
อืม
ครับ
เขาช่วยกันสุดฤทธิ์เลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางนู้นด้วยนะคะฝากออฟส่งแรงใจแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเดินทางไปไกลเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับพี่เฟิร์นครับ
นะส่งกำลังใจไปด้วยขอบคุณมากนะครับออฟ
สวัสดีค่
ขอบคุณ
สวัสดีครั
ะ
ครับสวัสดีครับ
บ
เพราะฉะนั้นยอดจองลดลงจริงนะคะแม้ว่า
อืม
flight จะไม่ลดแต่ยอดจองหรือว่ายอดคนบินต่อ flight ลดนะคะก็อยู่ที่ว่าจะใช้คำไหนแต่สุดท้ายตัวเลขคนที่มาน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะซึ่งก็คงต้องดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองภาครัฐเอกชนต้องร่วมมือกันและหาจุดสมดุลให้ได้เพนที่เป็น สิบสี่ วันหรือว่าการสวอปสามครั้งเนี่ยนะคะก็ต้องดูว่าจะปรับให้ยืดหยุ่นได้มากน้อยแค่ไหนด้วยส่วนคนไทยก็ไปได้เหมือนกัน